สวัสดีครับวันนี้ผมไก่ เอส ซี ก็มีข่าวมาแจ้งให้ทราบสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพรุ่งนี้มีข่าวดีนะครับพรุ่งนี้ยังมีการพุทธาภิเษกนะครับเหรียญจักรเพชรวัดดอนนะครับเป็นเหรียญเศรษฐีรุ่นห้านะครับดำเนินงานโดยต้อมนครสวรรค์นะครับซึ่งผมก็เป็นคนที่อยู่ในห้างพระเครื่อง เอส ซี นะครับก็มีข่าวมาแจ้งให้ทราบว่าพรุ่งนี้ใครที่ว่างนะครับหรือใครที่สะดวกนะครับก็เชิญได้ที่วัดดอนยานนาวามีพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยบวงสรวงประมาณสามโมงเย็นนะครับช่วงบวงสรวงเนี่ยก็จะมีพิธีพราหมณ์นะครับก็ใครที่มีร่วมในพิธีนะครับจะมีเหรียญแจกให้ด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นของผมหรือต้อมนครสวรรค์ก็เรียนเชิญได้ที่วัดนะครับต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับแล้วก็มวลสารค่อนข้างดีมากใครที่สะดวกเรียนเชิญได้ที่วัดนะครับแล้วก็เจอใครก็ทักทายได้ในวัดก็มีคนที่ไปร่วมงานค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับแต่อยากให้ไปช่วงพุทธาภิเษกเลยก็ดีครับประมาณห้าโมงเย็นแต่ดับเทียนชัยประมาณหกโมงยี่สิบนาทีสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี ก็ไม่ควรพลาดเหรียญดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็แจกในงานเนี่ยไปลุ้นเหรียญเงินหน้ากากทองคำด้วยลุ้นเหรียญอะไรหลายๆเหรียญนะครับเป็นเหรียญที่แจกเฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี ผมก็อย่าพลาดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีทีมงานไปถ่ายทำที่นั่นด้วยยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยในวันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับเป็นช่วงบ่ายๆถ้าใครว่างก็เชิญยินดีได้ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็มาแจ้งข่าวให้ทราบไก่ เอส ซี ก็สวัสดีครับ